นะครับในวิชาวิทยาการคำนวณ by ห้องเรียนครูเอ็ม ในวันนี้คือเทอม2ของภาคเรียนที่1นะครับ นักเรียนเป็นไงบ้างครับลูกหลังจากเรียนเทอมที่แล้วไปสนุกสนานไหมครับได้มีการเขียนโปรแกรมได้เรียนรู้ถึงเรื่อง อุปกรณ์คอมพิวเตอร์มีหน้าที่ทำอะไร ขั้นตอนการเปิดภาพเปิดขั้นตอนการเปิดโปรแกรมเปิดอย่างไรปิดโปรแกรมอย่างไร นะครับทีนี้ เรามาเรียนรู้เรื่องการลองผิดลองถูกให้นักเรียนจินตนาการถึง เกมจิ๊กซอว์เกมเลโก้ ใครเคยเล่นมั้งครับ เก่งมากเพราะการเล่นเกมจิ๊กซอว์เลโก้นั้นเปรียบเสมือนการลองผิดลองถูกใช่ไหมครับลูกเพราะการต่อจิ๊กซอว์จะมีรูปตัวอย่างมาให้ในกล่อง แต่ในกล่องของจิ๊กซอว์นั้นจะกระจัดกระจายไปด้วยจิ๊กซอว์และมีหมายเลข นักเรียนจะต้องมาวางให้ตรงตำแหน่งว่า ตำแหน่งนี้เป็นรูปอะไรมันก็ต้องมีการลองผิดลองถูกจนกว่าจะเกิดผลลัพธ์ที่ชัดเจนใช่ไหมครับ การลองผิดลองถูกคือเป็นพฤติกรรมที่แสดงออกเพื่อการทดลอง ทำโดยไม่รู้ผลของพฤติกรรมนั้นว่าจะถูกต้องหรือไม่ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาด้วยการทดลองทำซ้ำหลายๆครั้งจนเกิดการเรียนรู้และพบวิธีการแก้ปัญหา นักเรียนจะต้องมีการลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็น10ครั้ง20ครั้ง30ครั้งแล้วแต่จนกว่าเราจะได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องนะครับ โดยครูเอ็มจะมีตัวอย่างรังผึ้งมาให้เห็นไหมครับ ในตัวอย่างรังผึ้งนี้ เรียนดูครูเอ็มจะมีจิ๊กซอว์เห็นไหมครับ หลากหลายขนาด จิ๊กซอว์หลากหลายขนาดนี้ ให้นักเรียนนึกถึงจินตนาการของรังผึ้งเห็นไหมครับว่าจิ๊กซอว์ไม่ว่าจะเป็นสีส้มสีน้ำเงินสีเหลืองสีชมพูสีฟ้าเราจะมาต่อจิ๊กซอว์ตรงนี้ได้อย่างไรโดยให้เราลากเส้น ที่ มีชิ้นใหญ่ก่อน อันดับแรกเราจะต้องลากอะไรลูก สีเหลืองก่อนนะครับลองสีเหลืองซิว่า เมื่อเราลากสีเหลืองมาแล้วนั้น เราจะเกิดผลลัพธ์อย่างไรเราก็ดูที่ว่าลากมาไว้ตรงนี้ถูกต้องไหม เรายังไม่รู้ว่าถูกต้องไหมต่อมาเราลากสีส้มขึ้นสีส้มมา ใส่ตรงนี้ได้ไหมได้ ใส่ตรงนี้ได้ไหมก็ได้ใส่ตรงไหนก็ได้หมดเลยเห็นไหมครับ แต่ถ้าสมมติว่าครูเอ็มใส่ตรงนี้ ครูเอ็มลากสีน้ำเงินมาใส่ได้ไหมครับ ไม่ได้แล้วเห็นไหม แสดงว่าครูเอ็ม ลาก สีส้มผิดตำแหน่งสีชมพูได้ไหมได้ สีฟ้าได้ไหมไม่ได้เห็นไหมครับว่าถ้าเราวางผิดตำแหน่งปุ๊บมันจะวางชิ้นส่วนไม่ได้ทั้งหมด2ชิ้น ทีนี้เราก็ลองมาตรงนี้สิได้ไหม ต่อมาเมื่อได้เสร็จแล้วเราไปต่อชิ้นสีฟ้าอ่อนลองลากมาสิ เห็นไหมครับว่าเราได้แล้ว ต่อมาสีน้ำเงินเราจะวางตรงไหนตรงนี้ไหมลองนี้วางได้ไหม ก็วางได้ทีนี้ถ้าสีน้ำเงินวางได้สีชมพูก็วางไม่ได้เห็นไหมครับว่ามันซ้อนกันแสดงว่า เรามีการวางที่ผิด เห็นไหมครับเราจะต้องมีการวางที่ถูกต้องโดย เราลากสีส้มออกมาก่อน เราลองเอาสีน้ำเงินมาตรงนี้สิเราลองผิดไปแล้วเราลองมาลองอีกครั้งหนึ่งซิว่าจะได้ไหม ปรากฏว่าเห็นไหมครับลูก ผลสำเร็จ เห็นไหมครับผลสำเร็จ แสดงว่าทุกครั้งที่เรามีการลองผิดลองถูกนั้น เราจะต้องเกิดการผิดพลาดจนกว่าจะเกิดผลลัพธ์ใช่ไหมครับ ทีนี้ดูตัวอย่าง ทีนี้ตัวอย่างของครูเอ็มจะอยู่ในหน้าแบบฝึกหัดที่37นักเรียนจะต้องทำด้วยนะครับ ตัวอย่างที่1ทำอย่างไร เขาบอกว่าให้พิจารณาภาพต่อไปนี้และหาภาพที่หายไป ให้นักเรียนดูซิว่าช่องที่1นี้ตรงเมาส์ครูเอ็มชี้มีสี่เหลี่ยมที่แสดงว่าภาพเนี้ยสี่เหลี่ยมเนี้ยระบายสี สี่เหลี่ยมไม่ระบายสี สี่เหลี่ยมระบายสี นี่คือ แบบสมบูรณ์ต่อมา สามเหลี่ยมระบายสี ช่องนี้วางหายไปไหน ต่อมา สามเหลี่ยมหายไปไหน ต่อมา สามเหลี่ยมระบายสี ให้นักเรียนคิดว่าตรงนี้จะเติมอะไรลูก ข้อ C คือสามเหลี่ยมไม่ระบายสีเพราะตัวอย่างที่สมบูรณ์นั้นตรงนี้จะเป็นระบายสีไม่ระบายสีลูก ไม่ระบายสีต่อมาตัวอย่างที่2รูปดาว ดาวที่1 7แฉก ดาวที่2 5แฉก ดาวที่3 6แฉกอันนี้คือแบบสมบูรณ์ ต่อมาเราอาจมีการสลับที่ได้ เอา6มาไว้หน้าเอา7ไว้หลัง เอา5ไว้กลางก็ได้ ทีนี้อันสุดท้ายมี5มี6ขาดอะไรลูก7ก็คือข้อ B นั่นเอง นี่คือการลองผิดลองถูกโดยดูภาพตัวอย่างที่สมบูรณ์ที่เขาให้มา ทีนี้ให้นักเรียนทำเองหน้า37คือข้อ3ข้อ4ข้อ5และข้อ6ว่าข้อ3นั้นผลไม้อะไรที่หายไป ข้อ4ลูกอะไรที่หายไป ข้อ5สัตว์อะไรที่หายไปและข้อ6ภาพตัวไหนหายไปทำเสร็จแล้วนะครับให้นักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยแล้วถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มผู้ส่งการบ้านของครูเอ็มนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหาที่เรียนกันวันนี้นะครับและครูเอ็มเน้นย้ำเลยถ้านักเรียน จะออกนอกบ้าน นะครับหรือไปทำธุระอะไรก็ตามสวมแมส ทุกครั้งในการออกนอกบ้านหรือจากสิ่งของอะไรก็ตามให้ล้างมือทุกครั้งนะครับเพื่อป้องกันโรคโควิด ที่กำลังระบาดนะครับ แล้วถ้าโรงเรียนเปิดเรามาพบกันในห้องเรียนนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับลูก